มาดูกันหน่อยกระทรวงมหาดไทยเขายืนยันแล้วนะ
ครับ
23 มกราคมนี้สำนักทะเบียนทั่วประเทศพร้อมให้บริการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมค่ะ
ครับ
นะคะซึ่งเรื่องนี้คุณไตรสุรีไตรสรณกุลเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านเป็นโฆษกกระทรวงมหาดไทยด้วยนะคะออกมายืนยันแล้ว
ครับ
ว่ากรมการปกครองได้ปรึกษาหารือข้อกฎหมายกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องค่ะเพื่อแก้ไขระเบียบและยกร่างระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจดทะเบียนครอบครัวให้รองรับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่และนายทะเบียนนะคะทั้งในสำนักทะเบียนอำเภอและสำนักงานเขตควบคู่ไปกับการเตรียมระบบคอมพิวเตอร์นะคะเตรียมแบบพิมพ์ต่างๆไว้ด้วยให้พร้อมสำหรับการปฏิบัติตามกฎหมายสมรสเท่าเทียมค่ะ
ครับอืม ครับ
นะคะโดยมีการซักซ้อมทดลองระบบในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะคะส่วนการประกาศใช้ระเบียบกระทรวงมหาดไทยก็อยู่ในกระบวนการตามระบบธุรการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
ก่อนที่สมรสนะคะก่อนที่กฎหมายสมรสเท่าเทียมจะมีผลบังคับใช้ทั่วประเทศในวันที่
อืม
23 มกราคมนี้
ครับ
ซึ่งท่านก็บอกว่าที่ว่าการอำเภอและสำนักงานเขตทุกแห่งก็พร้อมเปิดให้บริการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมได้อย่างแน่นอนค่ะ